สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะไปวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยจะต้องมีการวางแผนในการเดินทางก่อนค่ะ ซึ่งครั้งนี้เป็นการเดินทางด้วยรถไฟ เพราะว่าบ้านของแต่ละคนเนี่ยก็คืออยู่กันคนละที่ใช่ไหมคะ เราจะต้องรวมตัวกันที่สถานีรถไฟอยุธยาก่อนค่ะ โดยจะเริ่มต้นแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือจากบ้านไปมหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ไปสถานีรถไฟอยุธยาค่ะ
ก่อนออกจากห้องนะคะ เราก็จะเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ ก็คือดูว่าเราเนี่ยปิดไฟปิดพัดลมหรือว่าถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เรียบร้อยแล้วหรือยัง แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการเช็คค่ามลพิษทางอากาศนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีการทำกิจกรรมอยู่ข้างนอกค่อนข้างนานนะคะ เราดูว่าสภาพอากาศเนี่ยมันเหมาะสมกับการออกไปทำกิจกรรมข้างนอกไหม ถ้าไม่เหมาะสมนะคะ เราก็จะพกแมสนะคะไปด้วยนะคะ แล้วก็ล็อกประตูห้องให้เรียบร้อยค่ะ
ก่อนเราจะออกจากบ้านนะคะ เราจะทำการเช็ค พี เอ็ม สองจุดห้า หรือค่าฝุ่นของวันนี้ก่อนนะคะ แอปที่เราใช้ในการวัดจะเป็นแอปเช็คฝุ่น โดยภายในแอปนะคะ จะเป็นการปักหมุดไว้บริเวณใกล้เคียงของเรา ค่าที่เราวัดได้วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ หกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งในค่านี้นะคะจะอยู่ในระดับมีผลต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนออกจากบ้านเราควรสวมใส่แมสเพื่อป้องกันฝุ่นและตรวจสอบสภาพร่างกายให้พร้อม และเราก็ออกเดินทางกันเลย
กลุ่มที่สองจากบ้านไปสถานีรถไฟภาชี สถานีรถไฟอยุธยา เนื่องจากจะต้องมีการขี่รถมอไซค์มาสถานีรถไฟภาชีเนี่ยจะต้องมีการเช็คสภาพรถก่อน หนึ่งเลยสภาพยางนะคะก็คือ เริ่มดูตรงดอกยางให้ดูที่ความลึกแล้วก็ร่องของดอกยางเป็นหลัก ถ้ามีความลึกและชัดเนี่ยแสดงว่าอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ สอง ระบบเบรกเช็คผ้าเบรกดูที่ความหนาค่ะ สาม สัญญาณไฟและเสียงบีบแตร นอกจากนี้ก็ต้องมีการเช็คค่าฝุ่นด้วยค่ะ
오늘은 말해볼 거야. 진짜 고백할 거야. 난 진지해요. 놀라지 말아요. 늘 빨개지는 내 볼 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 난 날 웃음 질 수 있게 해줘요. 난 진지해요.
เมื่อเรารวมตัวอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยานะคะ เราก็จะต้องทำการเช็คตารางรถไฟจากอยุธยาไปสถานีรถไฟบางปะอินค่ะ
숨 질 수 있게 해줘.
เราจะไปช่วงเวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงสิบนาทีค่ะ ทำการซื้อตั๋ว ห้าใบ
แล้วไปขึ้นรถไฟกัน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아.
เมื่อถึงสถานีรถไฟบางปะอินนะคะ เราก็จะต่อด้วยรถสองแถว ไปหาลุงคนขับบอกว่าไปวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร
진지해요.
ซึ่งอย่าลืมนะคะว่าจะต้องขอเบอร์คุณลุงไว้ เพราะว่าลุงเขาขับแค่คันเดียว ซึ่งใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีในการถึงวัดค่ะ
가슴 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해줘요.
นี่มองกล้องด้วย
เมื่อถึงวัดนิเวศแล้วนะคะ วัดแห่งนี้อยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา บนเกาะลอย ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอยู่ใกล้พระราชวังบางปะอิน และโรงเรียนวัดนิเวศธรรมประวัติ การเยี่ยมชมวัดนั้นต้องขึ้นกระเช้าไป โดยกระเช้านั้นมีจำกัดการนั่งได้แค่ ห้าถึงสิบ คนค่ะ ซึ่งตัวกระเช้าจะมีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยค่ะ รับรองว่าไม่ตกลงไปอย่างแน่นอน แต่ในเรื่องความปลอดภัยนั้น กระเช้าอาจจะไม่ได้มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าในตัวกระเช้ามีแค่ที่กั้นระดับเอวเท่านั้น ความสวยงามของกระเช้าอยู่ที่ตัวกระเช้าและศาลาที่นั่ง โดยมีลักษณะแบบไทยโบราณ แต่ก็มีความคลาสสิก และยังมีลวดลายที่สวยงามค่ะ ตัวกระเช้านั้นให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
난 진지해요. 사랑에 빠진 나 딸기야 날 웃음 질 수 있게 해
ซึ่งภายในวัดจะมีพระสงฆ์ขับรถรางพาชมสถานที่ต่างๆภายในวัด ซึ่งในนี้เราจะเลือกที่จะเดินค่ะ เนื่องจากเราสามารถเข้าในส่วนที่รถไม่สามารถเข้าถึงได้ แล้วก็บริเวณด้านหน้าของวัดนะคะ มีการบูรณะซ่อมแซมค่ะ เราก็เลยที่จะเดิน แล้วก็สามารถชมบริเวณรอบๆได้โดยใกล้ชิดด้วยค่ะ
해줘요.
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 빠져버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴
ตามมาเลยค่ะ
ภายในวัดใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศลสร้างเลียนแบบโบสถ์ฝรั่งโดยใช้ศิลปะแบบโกธิก โดยเฉพาะพระอุโบสถของวัดที่เป็นอาคารมีโดมหอคอยปลายแหลม ตามอย่างวิหารในสถาปัตยกรรมตะวันตก บริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุด เหนือไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธนฤมลธัมโมภาสเป็นพระประธาน ซึ่งออกแบบโดยพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐวรการ
조금씩 살금살
โดยใช้การผสมผสานศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตกเข้าด้วยกัน
나를 돌아볼지도 몰라. 상상만으로는 안 돼.
หลังจากที่เราเดินชมภายในวัดเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันด้วยที่คาเฟ่ภายในวัดนะคะ คาเฟ่นี้ก็จะมีคาเฟ่ที่ชื่อว่ารักบางปะอินคาเฟ่ค่ะ ภายในคาเฟ่นะคะ ก็จะมีขนมแล้วก็เครื่องดื่มมากมายให้เราเลือกซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีวิวหรือบรรยากาศที่ผ่อนคลายสงบร่มเย็นนะคะ มีต้นไม้เยอะทำให้ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อน
때문에 진지해요. 사랑에 빠진 난
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะกลับรถไฟรอบเที่ยงห้าสิบห้า เราก็เลยโทรหาคุณลุงให้มารับ
진지해요.
ตอนนี้กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันที่สถานีเลยนะคะเนอะ
빠진
เราก็นั่งกระเช้าข้ามฝั่งมา ในระหว่างรอรถนะคะ ก็จะมีร้านค้าค่ะ จะเป็นพวกอาหารทานเล่น อาหารกระจุกกระจิกหรือหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้าหมวกอะไรต่างๆนะคะ
จากนั้นเนี่ยเราก็เดินไปรอที่หน้าโรงเรียน เพราะว่าเดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะมารับที่หน้าโรงเรียนค่ะ เมื่อถึงสถานีรถไฟเนี่ยเราก็ซื้อตั๋วห้าใบกับรถไฟอยุธยาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกเองรถไฟมาแล้ว
오늘
กลับบ้านกันเลย
슬 쩍 바라만 보고 있네.
벌써 몇 번째인지 몰라.